สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องจุ้มเหม่งโชคดีมากเลย <laughs> ถูกปล่อยเป็นอิสระนะคะวันนี้ เดินทั้งวันเลยค่ะ เดินพล่านตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ <laughs>
จุ๊มเหม่งจะหายไปไหมคะ จุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งจะหายไปไหมเนี่ยจุ๊มเหม่งจะหายไปไหมเนี่ย
ซุกซนตามประสาหมาเด็กค่ะ น่ารักมากเลย
ไปเร็วไปเร็วรถไฟเร็วรถไฟเร็ว
ดมไปเรื่อยเปื่อยเลย <laughs>
ดมไปเรื่อยเปื่อยดมไปเรื่อยเปื่อยอะดมไปเรื่อยเปื่อย อะดมไปเรื่อยเปื่อยไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยจุ้มเมงไปด้วย
ซอยด้านหลังตึกที่ทำงานของมาดเองค่ะ ที่อยู่สวายเรียงนะคะ <laughs> น้องหมากำลังเดินสำรวจ เดินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็โชคดีค่ะไปเจอ อาหารที่บ้าน ข้างๆอะค่ะวางไว้ให้นะคะ เป็นอาหารใหม่อยู่ค่ะ เป็นผัดหมูใส่หอยใส่กุ้ง <laughs> คงอร่อยอะค่ะ น้องกินใหญ่เลย น้องเป็นหมาเด็กค่ะกำลังกินนะคะ พอเดิน มาเจออาหารนะคะ ก็กินใหญ่เลยค่ะ คงจะหิวด้วยละค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมาซื้อตับไปฝากนะคะ แล้วก็คุณยายก็บอกว่า คลุกข้าวให้น้องไปแล้วเมื่อกี้นะคะ <laughs> ตามภาษาหมาเด็กละค่ะเนาะ <laughs> เจออาหารก็กินค่ะ อร่อยค่ะ
ถ้าเสียน้องคงเททิ้งไปแล้ว <laughs> กินใหญ่เลยจุ้มแมงเสียไหมนั่น เดี๋ยวไปบอกยายก่อนว่าจุ้มเหม่งกินของอยู่ตรงนี้ <laughs> กินอร่อยใหญ่เลย เอาอร่อยใหญ่อร่อยใหญ่ น่าจะยังไม่เสียก็ดูว่าของก็ดูใหม่ๆอยู่ <laughs> กินใหญ่เลย <laughs> เอออร่อยอร่อยงำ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  งำงำงำ <laughs> อร่อยไหมจุ้มเหม่งอร่อยไหมจุ้มเหม่งจุ้มเหม่ง อะจุ้มเหม่งจุ้มเหม่งอร่อยไหม เผ็ดแล้วสิ <laughs> เผ็ดแล้วเผ็ด <laughs> จุ้มเหม่งเผ็ดแล้ว <laughs> เอายังเอาอีกยังเอาอีก <laughs> เผ็ดก็สู้ <laughs> เดี๋ยวไปบอกยายกัน น่าจะยังไม่เสียเพราะว่าถ้าเสียน้องคงไม่เอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าบ้านน้องก็รักสัตว์อยู่ บ้านน้องข้างๆก็เป็นคนรักสัตว์อยู่ <laughs> จุ้มเหม่งต้องเผ็ดแน่ๆเลยเหมือนมีพริก <laughs> ไหล <laughs> เผ็ดก็สู้ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมจุ้มเหม่ง เผ็ดก็สู้ใช่ไหม เผ็ดก็สู้ใช่ไหมอร่อยอร่อย มีลูกชิ้นมีเหมือนกับมีกุ้งมีหมูด้วย <laughs> อร่อยอร่อยจุ๊มเหม่งอร่อยใหญ่เลย <laughs>
เสือน้อยนั่งมองด้วยความอิจฉา กินน่าอร่อย
เสือน้อยดูจุ้มเหม่งกินแหละลูก
ดูเล่นเพลินๆนะคะเนาะ ไม่ดราม่านะคะ เขาเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาตินะคะเนาะ น้องหมาเมื่อเจออาหารก็ต้องกินนะคะ ขอบคุณ ที่รับชมนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย